อวยพรวันเกิดหวานที่สุดในสามโลก
เฮ้ยหวานที่สุดสามเอ่อเป็นอวยพรวันเกิด ถามว่าหวานแบบมันขึ้นไหมก็ อันนี้ไม่ชัวร์เพราะว่าปกติก็ทำแบบนี้อยู่แล้ว
อ่าหวานอยู่แล้ว
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
อ่า
เป็นอย่างนั้นครับมีซื้อของขวัญให้นิดหน่อยครับนิดหน่อย แต่ตอนแรกก็คิดว่าจะจะหาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่ามี
เป็นแนวเซอร์ไพรส์หรือว่าเขาเลือกมาหรือว่ายังไงคะ
เอาไปเซอร์ไพรส์เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาว่าไงบ้างเขาถูกใจไหมคะ
ก็ก็ถูกใจถูกใจไม่ไม่ได้แบบเป็นของชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักน่ารัก
บอกได้ไหมเอ่ยว่าเป็นแบบอะไร
อ่ะอย่าง
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้เหรอ
ความรัก
เป็นความลับ
อ่ะอย่างพอเราลงไปค่ะ เอฟ ซี หรือเพื่อนๆมาแซวกระหน่ำขนาดไหนคะ
ส่วนใหญ่มีแต่เพื่อนๆมาแซวครับ ก็มาแซวว่าแบบหวานจังอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็แบบวิดวิวคำว่าแบบเนื้อคู่อะไรแบบนี้
มีวิดวิวเนื้อคู่ด้วยเลยเหรอฮะ
อ่า อันนี้คือความรู้สึกแบบว่าที่เราอยากจะบอกเขาเลยใช่ไหมคะ
ว่าอ๋อ
แคปชั่นแคปชั่นเราอ่ะ
อ๋อ ผมลืมไปแล้วขอโทษ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คือไม่หมายถึงว่าลืม
เพราะว่าลงหลายแคปชั่นเราอ่ะ
ขอโทษจริงๆ คือตอนนี้แบบว่าเอ่อค่อนค่อนข้างรัดตัวนิดนึงครับ
อ่า
โอเคโอเค ผมโดนแน่อ่า
โดนแน่
เนื้อ อ๋อเดี๋ยวออกออกตัวไว้ก่อน ดักดักไว้ก่อนอ่าโอเคแคปชั่น ร้อนเลย ครับผม
ทำไมคะได้ได้แต่ใดมาคะแคป
เนื้อคู่
ๆเออแบบว่าเตรียมไว้เพื่อวันนี้วันพิเศษโดยเฉพาะเลยไหม
ชั่นเหล่านั้น
หรือต้องการจะบอกเขาว่าคุณเป็นเนื้อคู่
ก็เป็นแคปชั่นตลกตลกฮาๆครับก็เลยแบบว่าค่อยๆเขียนไล่ไปอะไรเงี้ย
อ่า คือมีหลายอันด้วยนะมีหลายอันด้วยนะ
ก็พยายาม collect รู้สึกถ้าจำไม่ผิดมีประมาณประมาณสามสามอันสามอันครับ
สามอันทำไมต้องเป็นสามอันนี้คะเลือกยังไงอ่ะ
เลือกยังไงก็ไปลองมีแบบมีแอบไป search หาบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลองแบบลอง
อ่า
ลองคิดเล่นๆบ้างอะไรเงี้ยครับ
มันเข้ากับสถานการณ์ชีวิตช่วงนี้พอดีเป๊ะเลย
ครับ
อ่า
โฟมเขาว่าไงบ้างเรื่องแคปชั่นนะคะ
แคปชั่นเขาไม่ได้ว่าอะไรเลยครับ
บอกให้ทุกคนทราบหมดแล้วว่าเขาเป็นเนื้อคู่
อ๋อ คือเอาคือเอาจริงๆอ่ะคือแคปแคปชั่นอ่ะเขาก็รู้ว่าเป็นแบบมุกเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นสไตล์เรา
เป็นสไตล์หมายถึงว่ามันเป็นแบบมันเป็น character เฉยๆคือมันเป็น character แบบว่าเป็นเป็น
character
character เราที่แบบลงแคปชั่น อ๋อครับ น่าจะเป็น
ครับก็คือนาทีตาจองแล้วว่า
ก็คือเป็นแบบนั้น
อ๋อ
เป็นเนื้อคู่
ครับผม
อ่าดูร้อนๆนะคะวันนี้
ครับ ผมลืมไปแล้วว่า
อ๋อ
อาเจแต่ว่าพอตอนนี้คือเหมือนกับว่าหลาย ๆ อย่างมันลงตัวบ้านเสร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่ามัน
โอเค
ไปอีก step หนึ่งแล้วใกล้พร้อมแต่งงานหรือยัง
เรือนหอแล้ว
อ๋อ คือหลายๆคนแบบว่าดูจับสังเกตอะไรเงี้ยเหรอ
อ่า
ก็สังเกตเก่ง เอ่อ ตอนนี้ก็ ยังแน่นมากๆอยู่เลยฮะ หมายถึงว่าด้วยหมายถึง ด้วยเนื้องานด้วยเนื้องานครับ ตอนนี้ก็ค่อนข้างแน่นมากๆพอสมควรครับ step มันมากขึ้นไปไหมเหรอ คือคือคือเอาจริงๆนะ เอาเอาแบบซีเรียสไหมแบบจะได้ไม่ตลกอะไรเงี้ย
เราซีเรียสเลยจริงจังเลย
เรียกว่าเป็นเป็นเป็นคู่ของผมแล้วกันนะ คือคู่ผมว่าเป็นลักษณะแบบนี้มานานแล้ว แต่ประเด็นก็คือเราไม่ค่อยได้เหมือนกับออกสื่อให้ทุกคนเห็น เอ่อเวลาออกสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเป็นแบบเป็นที่พูดถึงหรือคาดเดาอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่า
เออ
มันเป็นลักษณะนั้นมากกว่าแต่ถ้าถามว่าแบบหวานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือปกติแล้วอ่ะก็ไม่ไม่ใช่คู่ที่แบบหวานหยดเยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันเป็นลักษณะของการแบบการเป็นเพื่อนกันมากกว่าบ้านหลังใหม่เป็นเรือนหอหรือเปล่า คือเอาจริงๆประเด็นแรกกับผมไม่ผมไม่ได้คิดว่าสร้างเพื่อที่จะเป็นเรือนหอ คือจุดประสงค์แรกอะคือแค่แค่อยากแค่อยากมีบ้านที่มีแบบมีบริเวณอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในอนาคตอะถ้าเกิดมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นอะไรก็ก็เป็นเรื่องของอนาคต
ก็คือสามารถ
อนาคตอาจจะ
อาจจะ
อนาคตอนาคต
คือถ้าเกิดว่ามันจะแปลงเป็นเรือนหอนั่นหมายความว่ามันต้องมีสถานะเปลี่ยนก่อนมันมันถึงจะเตรียมตัวเป็นเรือนหอได้
อา
แต่ในความตั้งใจแรกเนี่ยคือไม่ไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องนั้น
อา
แค่นั้นเอง
แต่ความแล้ว ของบ้านหลังนี้มันคือเหมาะกับการที่อยู่แบบว่าเป็นครอบครัว
สร้างครอบครัวได้เลยไหม
สร้างครอบครัวได้เลย
คือจริง ๆ แล้วอ่ะต่อให้เราไม่ได้พูดถึงประเด็นสร้างครอบครัวกันนะก็อาจจะไม่มีปัญญาสร้างหลังอื่นแล้ว
<laughs>
คือประเด็นมันอยู่ที่ตรงนั้น
อ๋อ
คือโอเค สมมุติถ้าเกิดว่ามีตังค์มากมายอะไรเงี้ยครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ายังจ้างอยู่
อา <laughs>
ก็โอเคอาจจะแบบไปสร้างหลังอื่นได้อ่าแต่ว่าคือในณ
อา
moment นี้ในในณ moment นี้ก็คงต้องเป็นบ้านหลังนี้ก่อน
เราจำกัดไป
โอ้มันไปนานแล้วล่ะครับใช่
ไปขนาดไหนเอ่ยบอกได้
บอกบอกไม่ได้เลยครับ มันเป็นเรื่องน่าอายนิดหน่อยแต่ว่าก็มันก็ไปไกลแล้วล่ะ บอกบอกไม่ได้เลยครับ
กลมๆเลขกลมๆ
บอกบอกบอกไม่ได้
เออ
แต่ว่าก็ทุ่ม
ไปไกลไปไกลครับไปไกล สิ่งที่เราไม่เคยมีมาก่อนแหละ คือ แต่ว่าพอพอทำมามันก็จะอยากได้นู่นอยากได้นี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกติ
บางคนถูกหลอก ถูกอะไรอย่างงี้ เจอไหมคะ?
ช่างอ่ะช่าง
มีครับมีปัญหามีปัญหา แต่แต่ว่าผมก็ลองไปซาวเสี่ยวกับทุก ๆ คนดูอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาหมด เราก็เลยสบายใจว่าอ๋อก็อาจจะแบบ
ไม่ได้โดนคนเดียว
ใช่อาจจะไม่โดนคนเดียว
เหรอ กลายสบายใจเฉยเลย อย่างงี้เหรอ <laughs>
ใช่ คือผมว่าคือปัญหามันค่อนข้างซับซ้อนนะครับหมายถึงว่ามันมันยากมากๆที่เราจะสามารถอธิบายได้ว่ามันเกิดจากจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยครับ คือมันมีหลาย ๆ ปัจจัยที่เดินทางไปถึงการแตกหักกับผู้รับเหมา ซึ่งเป็นประเด็นสุดคลาสสิกกับผู้ทำบ้านและผู้รับเหมา
เวลาเจอปัญหาพวกนี้เราจัดการยังไง
เคลียร์อย่างเดียวเลยครับ
เออ
หมายถึงว่าก็ก็เรียกว่าต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะครับ หมายถึงว่าบ้านบ้านหลังนี้ค่อนค่อนข้างใช้เวลาเยอะมาก ๆในการสร้าง
โดนไปเยอะไหมคะ?
ส่วนใหญ่จะเป็นงบบานงบบาน
อา
ก็คือทำงานมาเพื่อบ้านหลังนี้เลยที่ผ่านมา
มีเรื่องแก้ไขค่อนข้าง คือเอาจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกหมายถึงว่าคือเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นขนาดนี้อะไรเงี้ยมันมันจับพลัดจับผลูทั้งหมดเลยไงมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นกันอะไรเงี้ยครับ
ก็คือว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็
ใช่
ก็บานไปเลย
ใช่ใช่ครับใช่